วันนี้เราก็จะมาโชว์กายกรรมหมากันนะทุกคน ก็ เข้าไหม ขอปิดประตูบ้านแป๊บ ปึ้ง ก็มา เร็วไม่กูห้อนได้บักฮาม เอ้ย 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 เอ้ยเร็ว ก็ อย่างนี้นี่ นี่ มาไหม งั้นกูขอถอนคำพูด แรงชิบหายเลย แดดแรงชิบเป่งเลย โอ้ย มองเห็นไหม สวัสดีจ้า ขอเดินเข้าบ้านแป๊บ ร้อนชิบหายเลย เฮ้ยกล้องไม่โฟกัสว่ะ โอเค เซฟปิโป้เขียว เออ วันนี้ทุกคนนะวันนี้ผมก็ ถือว่าวันนี้เป็นวันเวลาว่างของผมนะทุกคนนะวันนี้ก็ ปิโป้สักนิดนึงแล้วกัน เอ้ยแมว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  เอ้ยแมวแมวเฮ้ยแมวแมว น้องแมวน้องแมวไปไหนแล้ว เมื่อกี้เห็นอยู่ในไอ้นี่อยู่ในหลังไอ้ พงต้นใบเตยอ่ะเมื่อกี้เนี่ย อร่อย อืม อร่อย อือหือ ตอนนี้ค่อนข้างจะว่างนิดนึงนะ ดูดิบรรยากาศ คือข้างหลังจ้านี่ไม่ใช่อะไรนะ คือแดดแม่งแรงจัดทุกคน คือไม่อยากจะออกบ้านเลยอะจริงๆอะเอาพูดจริงๆนะ พูดตามความจริงนะ คือ ไม่อยากจะออกบ้านเลยจริงๆอะผมก็อยากเล่นเกมอยู่ คือ อยากจะเล่นเกมแต่ว่านี่พื้นที่ในโทรศัพท์มันไม่พอทุกคนนะ ก็ต้องเข้าใจด้วยนะ ขออนุญาตใส่แมสแป๊บ เย้หล่อเท่ไอ้ยาใช่ใช่ คือวันนี้ผมว่าจะล้างกรงหมาแหละ แต่ แดดสภาพแดดไม่ไม่เป็นใจให้ผมเลยทุกคนนะ คือแบบ อื้อหือ ไม่ไหววะ เฮ้ย อะไรวะ เอามะกรูด คิดว่ามะนาว เห็นอยู่ใต้พื้นนี่ทุกคน เดี๋ยวนะ เอาละวันนี้ก็ คือตอนแรกผมก็คิดว่าจะเล่นเกมแหละ แต่ว่า ไอ้นี่ไง ไอ้พื้นที่ พื้นที่ในโทรศัพท์มันเต็มไง พอผมจะถ่าย ถ่ายคลิปเล่นเกมอ่ะ คือผมไม่ชอบตรงนี้เลย คือแบบพื้นที่มันเต็มนะทุกคนนะ พื้นที่แม่งไม่พออีกแล้ว <laughs> โทรศัพท์กูเมกมันน้อย you know คือจริงๆอ่ะไม่ใช่อะไรหรอกวันนี้ เพราะว่าผมอยากถ่ายคลิปเพราะว่ามันว่างเฉยๆแหละ คือเดี๋ยว เดี๋ยวไม่มี เดี๋ยวไม่มีเวลาถ่ายคลิป เดี๋ยวจะว่านี่อีกทีนี้ทุกคน ไหนๆวันนี้ก็ว่างๆ เดี๋ยวผมก็มาหาถ่ายคลิปเล่นแหละนะทุกคน คือจริงๆวันนี้ไม่มีสาระเลยหรอกจริงๆอ่ะแค่มาถ่ายคลิปเล่นเฉยๆแหละทุกคนนะ คือก็คิดอะไรไม่ออกแล้วอะทุกคน อืม เอาละทุกคนคลิปนี้ก็ต้องออกเป็นคลิปสั้นไปแค่นี้กันก่อนนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับผม เอาล่ะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม See you again บ๊ายบายจ้า